ตอบคำถามเรื่องการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด ว่าเราจะสามารถใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดได้ไปจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ ปกติการกินยาเม็ดคุมกำเนิดก็เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถทานไปได้จนถึงวัยที่หมดประจำเดือนนะคะ การที่เราอายุมากขึ้นโอกาสความเสี่ยงในการท้องเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นที่จะเกิดภาวะแท้งนะคะ ซึ่งมันก็อันตรายต่อร่างกายเสี่ยงไปถึงภาวะตกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำให้ทานยานะคะ ในคนที่มีความเสี่ยงที่การตั้งครรภ์ก็สามารถทานได้จนถึงช่วงอายุประมาณ สี่สิบ ปลายๆ ถึงประมาณไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีนะคะ แต่ในคนที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีก็จะแนะนำให้หันไปทานยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวจะปลอดภัยกว่านะคะ เพราะการใช้ฮอร์โมนคุมกำเนิดที่มีเอสโตรเจนนะคะ ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันเกิดภาวะสโตรกได้นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์กันอีกทีนะ